รับชมได้เต็มตาครับ กับแว่น AR Luma Ultra XR Glasses รุ่นใหม่ที่สุดครับ จาก iHAVECPU เนอะ ก็ตัวนี้มันก็จะเป็นแว่นที่เป็นแว่นลักษณะของการที่เราใส่แล้วเราสามารถที่จะมองจอแล้วแบบมันจะขยายได้เยอะ คืออันดับแรกข้อดีของตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นแว่นที่ออกแบบมาที่เราเคยเห็นกันชัดๆแบบในหลายๆรุ่นแล้วเนาะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวล่าสุดนั่นเองในรุ่นของตัว Ultra ตรงนี้ มันปรับสายตาสั้นได้ คนสายตาสั้นที่ไม่เกิน 4.0D เนี่ยคือมันต้องตัดเลนส์เพิ่มนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีสายตาเอียงมากๆอะไรอย่างเงี้ย จะมีเลนส์ที่สามารถเสริมที่ขายแยกได้ สามารถนำไปตัดตามค่าสายตาได้เลยตรงนี้ แปลงวิดีโอได้จาก 2 มิติกลายเป็น 3 มิติแบบเรียลไทม์ เด่นที่สุดก็คือใน YouTube Content ตรงนี้ สามารถขยายหน้าจอ ปกติทีวีทั่วไปจะ 55 นิ้วใช่ไหม45 นิ้ว จอคอมก็ 27 นิ้ว แต่อันนี้คือเต็มตาคือ 152 นิ้ว จะเป็นหน้าจอแบบ virtual ก็คือเสมือนเลย ความละเอียด 1200p ก็คือใกล้เคียง 4K ละสัมผัสความคมชัดเหนือระดับครับแบบไร้ขอบเบลอตอนนี้คือเขาแก้มารองรับการเคลื่อนไหว6แกนเรียก 6 DOF นะครับใช้งานได้กับ Pro Neckband MacBook Windows แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับรองรับการควบคุมด้วยท่าทางมือคือแบบว่า hand gesture คือเราปรับได้ตรงนี้นะครับเชื่อมต่อกับ Type C อุปกรณ์ที่เป็น Type C เนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ทุกชนิดเลยนะครับสามารถปิดกั้นแสงภายนอกได้เกือบ 100%ปรับความสว่างและระดับเสียงได้ 9 ระดับ พร้อมการแสดงผลเขาเรียกว่า On Screen Display คือเหมือน OSD มีรูปแบบของการปรับโหมดสีได้ 5 รูปแบบ จะมีการปรับแต่งเพิ่มเติมในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนการใช้แว่นพวกนี้นะครับมันก็คือจะมีระบบการป้องกันด้วยผ่านการรับรองมาตรฐานการทำสายตา SGS A+ ตรงนี้พร้อมฟังก์ชันปรับแนวแกนภาพได้ด้วยดีไซน์พรีเมียมโปร่งใสแล้วก็ล้ำสมัยรับประกัน 1 ปี พร้อมอัปเดตเฟิร์มแวร์ตลอดเวลาใช้งาน ไม่มีแบตในตัวนะ อันนี้ต้องใช้สายแยกอยู่แล้วนะครับการใช้งานบนปุ่มแว่นเนี่ยง่ายมากก็คือว่ามันจะมีปุ่มซ้ายอยู่ 1 อันนะครับเพื่อปรับโหมดระหว่างการปรับความสว่างและระดับเสียง แล้วก็ปรับค่าด้วยปุ่ม L บวกและ L ลบนั่นเองนะครับกดปุ่มสั้นด้านซ้ายค้างไว้เนี่ยเพื่อเปิดปิดหน้าจอ กดปุ่มสั้นด้านซ้าย 2 ครั้งติดกันเนี่ยเพื่อวนเปลี่ยนแล้วก็เลือกโหมดสี แล้วก็สิ่งที่คุณชื่นชอบก็คือเปลี่ยนโหมดได้ กดปุ่มสั้นด้านซ้าย 3 ครั้งติดเนี่ยเพื่อปรับแนวแกนสายตาที่เป็น eye axis ตรงนี้แล้วก็ปรับได้ด้วย L บวก L ลบอันนี้ก็ปรับได้ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ปุ่มเดียวแต่ว่ากดหลายครั้งก็จะมีฟังก์ชันหลายอย่างตรงนี้นะครับแล้วก็แตะปุ่มสั้นด้านขวา 1 ครั้ง เพื่อเปิดปิดฟิล์มปรับแสงหรือว่า electrochromic film นะครับกดปุ่มสั้นด้านขวา 2 ครั้งติดต่อกันเนี่ยเพื่อเปิดปิด light effect หรือว่า effect แสงนั่นเองครับ Neckband ก็คือตัวนี้มันก็เหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ดูคอนเทนต์แบบออฟไลน์และออนไลน์ได้ไอตัว Neckband เนี่ยจุดเด่นก็คือดีไซน์มันจะบางสวมใส่สบายรองรับการควบคุมด้วยท่าทางมือและ hand gesture มีระบบ AI หรือผู้ช่วยเสียงในตัวด้วยนะครับแล้วก็รองรับการเล่นเกมระยะไกลแล้วก็การเล่นเกมผ่านคลาวด์รองรับการแสดงผลเวลาหน้าจอก็จะเป็น Android อยู่แล้วมีไมโครโฟนในตัวเหมือนโทรศัพท์เลยแต่แค่โทรออกไม่ได้แรมในตัว8 กิก storage 128 กิกมีชิปประมวลผล 270 เฮิร์ตซ์เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth ได้พอร์ต Type C ก็คือรองรับการจ่ายไฟหมดเลย 5 โวลต์ 9 โวลต์อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถเล่นต่อเนื่องได้ 4 ชั่วโมง มีแบตเตอรี่ในตัว 3,280 แอมป์รองรับจอยเกม หูฟังคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์แบบบลูทูธได้ด้วยนะครับ Type C รองรับจอยเกม หูฟังที่มีตัว DAC ในตัวคีย์บอร์ดและเมาส์ผ่าน USB Type C 2.0 น้ำหนักก็เบา 170 กรัมนั่นเองนะครับควบคุมไร้สายก็จะเป็น DLNA กับตัว Miracast นั่นเองนะครับคือเราสามารถ cast ได้นะครับอันนี้คือ Mobile Dock เป็นอุปกรณ์เสริมที่ขาดไม่ได้สำหรับขยายเวลาเล่นของคุณด้วยนะครับและเป็นอุปกรณ์เพียงชิ้นเดียวที่สามารถทำให้เครื่องเล่นหรืออุปกรณ์ใดๆที่มีพอร์ต HDMI หรือ Type C เนี่ยสามารถแสดงผลร่วมกันได้ในโหมด XR รองรับการใช้งานกับ Nintendo Switch รุ่น 1 รุ่น 2 อุปกรณ์ HDMI TV Stick และคอนโซลรวมถึงสมาร์ทโฟน Type C เป็นส่วนใหญ่ รองรับ HDMI แบบเต็มรูปแบบอุปกรณ์ของคุณเนี่ยมีพอร์ต HDMI เนี่ยคือเพิ่มเข้ามาเป็น hub HDMI เสียบเข้าไปปุ๊บก็ Virtual Monitor แบบ Luma Pro ผ่านตัว Mobile Dock ตรงนี้นะครับเพิ่มความสะดวกเป็น 2 เท่าครับเชื่อมต่อแว่นตัว Luna Pro XR Glass เข้าไป 2 คู่เข้ากับอุปกรณ์เดียวกันผ่าน Mobile Dock เนี่ยเพื่อเล่นเกมแบบ Co-op หรือว่า Co-op เล่นได้ด้วย หรือดูหนังด้วยกันในโลก XR น้ำหนักจะอยู่ที่ 359 กรัม จะมีความจุแบตเตอรี่ 13,000 มิลลิแอมป์ใช้งานได้สูงสุดถึง 8 ชั่วโมงกับ Nintendo Switch แล้วก็ Steam Deck เนี่ยใช้งานได้ 4 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ใช้งานได้สูงสุด 20 ชั่วโมงกับอุปกรณ์ที่ใช้พอร์ตเชื่อมต่อ HDMI ตรงนี้ ดังนั้นตัวเนี้ยจะมีพอร์ต HDMI input เนี่ย 1.4 แล้วก็มีพอร์ต Type C 1 input รองรับ PD คือจ่ายไฟได้ 20 วัตต์ด้วย พอร์ต Type C output ก็มีครับ จะมีการจ่ายไฟออกไป 20 วัตต์ พอร์ต USB Type C C2 แล้วก็ C3 เนี่ยจะใช้เชื่อมต่อกับแว่นตัว XR Glass ตรงนี้นะครับดังนั้นนี่คือ 3 อย่างแล้วกัน อันนี้เป็นแว่นใช่ไหมนี่ อันนี้จะเป็นแว่นตัว VITURE Luma นะครับนี่ XR Glass ตัว Ultra ตรงนี้ แล้วก็จะมีตัวเก็บแว่นตรงนี้ด้วยนะ จะมีตัวอุปกรณ์เสริมต่างๆมากมาย เพื่อให้มันแบบเข้ากับเรา อันนี้ตัวค้ำจมูกเห็นไหมแล้วก็ยางต่างๆเนาะ อันนี้เป็นตัว Future View เป็น VITURE Mobile Desk อันนี้ก็คือเป็นเหมือน power bank เป็นเหมือน power bank ที่13,000มิลลิแอมเชื่อมต่อกับ Nintendo Switch ได้เนี่ยเชื่อมต่อไปได้ 2 ตัวมี HDMI ด้วย ใครใช้อุปกรณ์ที่มี HDMI นี่ก็ใช้ได้ ใช้ต่อแว่น 2 ตัวก็ต่อด้วยกันได้ อันนี้จะเป็นตัว Desk ที่เอาไว้คุมอีกรอบหนึ่งดีกว่าประมาณนี้เห็นไหมก็จะมีแบตเตอรี่ในตัวไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวอุปกรณ์เสริมก็คือ VITURE ตัว Neck Band Neck Band ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับการที่คุณเอามาเกี่ยวคอได้เลย มีแบตในตัวด้วยนะ อันนี้จะเป็นขั้วอย่างนี้ใช่ปะเอาไว้ต่อ Input เข้ากับตัวแว่นได้เลย ถูกปะล่ะถ้า Neck Band ถ้าเวลาการใช้งานก็ใช้ประมาณนี้ใช่ไหม ต่อประมาณนี้เห็นไหมก็ไม่หนักอะไร แล้วก็ต่อกับแว่นได้เลยใช่ไหมครับ อันนี้คือกรณีพกพาพระเอกของเราคือตัวแว่นคือตัวนี้ ถ้าเราเชื่อมต่อผ่าน MacBook อย่างเงี้ยเราก็ connect เข้าไปใช่ไหมตัวแว่นก็จะเป็นขาอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วจะเป็นลายวงจรเต็มหมดดีไซน์ก็สวยดีนะ แล้วก็การดีไซน์ตัวนี้มันเหมือนแว่นดำจริงๆแล้วเป็นแว่น AR แล้วอันนี้มีการปรับโฟกัสได้ 2 จุด ตรงนี้ก็คือตัวที่รองจมูกเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนได้ อันนี้มีกล้องออกข้างนอกด้วย มีกล้อง2โอ้ยมีกล้อง 2 กล้องเลยใช่ไหมแล้วหน้าจอสูงสุดขนาดเท่าไหร่นะ152 นิ้ว อย่างไรก็ตามแต่เดี๋ยวผมจะมีรีวิวเพิ่มเติม ดูซิว่าน้องๆผมรีวิวเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ
ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูการใช้งานจริงของตัวแว่นตัวนี้ดีกว่าว่ามันจะใช้ในการทำงานได้ไหมนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ลงตัวโปรแกรม Space Walker แล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมของ VITURE เองที่จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มหน้าจอขึ้นมาได้ จากเดิมที่เป็นหน้าจอเดียวเนี่ยพอเราลงโปรแกรมปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็จะเพิ่มหน้าจอได้สูงสุด 3 จอเลย แล้วก็หรือจะเลือกเป็นจอเดียว 2 จอก็ได้ หรือว่าจะเลือกเป็นจอเดียวยาวๆเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งแอปนี้เนี่ยทำอะไรได้หลายอย่างมากเดี๋ยวลองมาดูกัน ผมใส่เข้าไปปุ๊บ ตอนนี้เนี่ยผมตั้งไว้อยู่ที่ 3 หน้าจอนะครับ มีจอตรงกลางซ้ายขวานะครับ ซึ่งมันทำให้การทำงานเนี่ย ทำได้หลายอย่างพร้อมกันนะครับอันนี้ผมเปิดโปรแกรมตัดต่ออยู่นะครับ ซึ่งตรงกลางเนี่ยผมอาจจะเอาไว้ตัดต่อแล้วฝั่งซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นการดู YouTube อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเสียงลำโพงกันตอนนี้ผมเปิด YouTube อยู่นะ ซึ่งตัวเสียงเนี่ยเสียงมันจะยิงลงมาที่หูโดยตรงเลย ไม่แน่ใจว่าคนรอบๆเนี่ยได้ยินไหมนะครับ แต่ว่าผมได้ยินชัดแจ๋วเลย เดี๋ยวผมลองเปิดสุดๆเลยนะ คือถ้าเสียงเข้าไมค์เนี่ยแสดงว่ามันดังดังมากๆ แต่ถ้าไม่เข้าไมค์นี่คือโอเคเลย ได้ยินแค่ผมคนเดียว
ราคานี้ 24,500 ได้ทุกอย่างที่จำเป็นนะครับ
นี่คือข้อดีของโปรแกรม Space Walker นะครับ ก็คือมันทำให้เราเนี่ยแยกหน้าจอได้หลายหน้าจอมากขึ้นนะครับ ใครที่จะเอาไปเล่นเกมหรือว่าทำงานเนี่ยก็ทำได้ครับหลายหน้าจอ แล้วนอกจากนี้เนี่ยตัวโปรแกรมมันก็ยังสามารถปรับขนาดของหน้าจอได้นะ เผื่อว่าหน้าจอที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเล็กไปก็ปรับใกล้ไกลเข้ามาได้นะ เนี่ยผมปรับเข้ามาใกล้หน้าจอก็จะใหญ่ขึ้น โอ้ ตอนนี้คือใหญ่จนแบบมองเห็นไม่ครบทุกจอเห็นแค่ตรงกลาง ก็อาจจะลองปรับให้เข้ากับการใช้งานแล้วกันนะครับ คือจริงๆมันทำอะไรได้อีกเยอะมากเลย คือถ้าจะพูดให้หมดเนี่ยก็คงคลิปคงจะยาวมากๆเลย เดี๋ยวใครที่ใช้อยู่เนี่ยก็ลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับโปรแกรม Space Walker ของตัว VITURE ครับ
ดังนั้นนี่คือ Luma Ultra XR Glasses ครับที่ครบหมดแล้วเนาะมีทั้งแว่นตาตรงนี้ที่ปรับได้แล้วผมรับรองว่ามันไม่ปวดตาแล้วมันดูได้ง่ายรวมถึงการ connectivity การ adjustment หน้าจอที่ใหญ่สะใจ 152 นิ้วตรงนี้ แล้วก็จะมีพวกแบบอุปกรณ์ที่เสริมมากมายแล้วรวมถึงจะมี dock ตรงนี้ที่ผมไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำไป เพราะผมต่อกับโน้ตบุ๊กโดยตรงนะครับ แล้วก็รวมถึงตัว neckband นะครับ ใช้นอกสถานที่ outdoor ได้ มีแบตเตอรี่ในตัว 3,200 แอมป์แล้วก็สามารถดู YouTube ได้ แล้วก็ดูคอนเทนต์แบบออนไลน์ออฟไลน์ได้ ต่อผ่าน Nintendo Switch หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่แม่งแบบต่อ HDMI ต่อ Type C แล้วออกมาเป็นภาพได้ เราจะใช้ตัว XR Glasses ตัวเนี้ย Luma ตัวเนี้ยดูได้หมดนั่นเองนะครับ แล้วนี่คือ Luma Ultra XR Glasses แล้วนี่คือรีวิวโดย iHAVECPU ครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า ลาไปก่อน สวัสดีครับผม